เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วก็ชุดที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับชุดที่1นะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและปังๆนะครับอย่างแรกคุณต้องมีการใช้คำพูดที่ดีมีความครีเอทีฟจิตใจเข้มแข็งและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณ ปังมากพอตัวสุดๆอยู่เหมือนกันนะจ๊ะตัวเองค่ะ มาที่จุดที่2มากนะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังๆนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่ผิดข้อศีลข้อกาเม นะครับ และรู้จักที่จะมูพระพรหมให้เป็นแล้วรู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่สนิทรับรองสิ่งที่คุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะคะ มาที่ชุดที่3มากนะครับสิ่งต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังๆนะครับอย่างแรกคุณต้องจิตใจเข้มแข็งครับ และขยันและจัดระเบียบของชีวิตให้เป็นแล้วสิ่งที่จะช่วยกันคุณ ปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์กดเปย์ของขายแจ้งให้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์แล้วก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับแต่ละครับผมอาจารย์ จีรพัชน์ จีรก่อนหมอดูมิชูนี่ สวัสดีครับ